สวัสดีค่ะ อีหล่าน้อยจากเมืองกาฬสินธุ์ เพลงพิณ เพชรลำเพลินค่ะ น้องเพลงอายุ 16 จะ 17 ปีค่ะ ส่วนตัวที่บ้านค่ะ แม่มักลำเพลินค่ะ หนูก็เลยอยากลองมาหาประสบการณ์ใหม่ค่ะ เลยมาอยู่เพชรลำเพลินค่ะ น้องเพลงเคยอยู่นำหมอลำซิ่งมาก่อนค่ะ แล้วค่อยมาอยู่กับศิลปินผู้ไทยได้หนึ่งฤดูกาลค่ะ แล้วค่อยย้ายมาอยู่เพชรลำเพลิน ยังไม่มีค่ะ โสด 100% หนึ่งท่อน บ่ได้อยู่เทิงฟ้า ก็แค่ผู้หญิงธรรมดาบ้านเฮา เส้นทางหมอลำช่างนำทางก้าว รับบทเป็นดาวเด่นบนเวที สิเป็นดาวจรัสฟ้า หรือสิหล่นจมธรณี สิมีบ่น้อวันพรุ่งนี้ ฝากไว้ที่ศรัทธาแฟนแฟน เรื่องราวที่ทำให้หนูเสียใจมากที่สุดเหรอคะ หนูทำให้แม่ร้องไห้ค่ะ เพราะตัวหนูเองค่ะ มันเป็นช่วงที่หนูติดเพื่อนมากๆ เลย แล้วทีนี้แม่อยากให้แบบ ให้ไปทำงาน ไม่อยากให้แบบติดเพื่อนอะไรขนาดนี้ บางทีก็อยากให้อยู่บ้านบ้าง อยู่ดูแลบ้านด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าหนูติดเพื่อนมาก หนูจะไปอย่างเดียวเลยค่ะ มันเลยทำให้แม่ร้องไห้หนักมาก แม่บอกว่า ที่แม่ทำแบบนี้เพราะแม่นึกถึงอนาคตหนู แม่ห่วงอนาคตนะ แม่ไม่อยากให้ไปแบบนั้น แล้วแม่ก็ร้องไห้หนักมาก หนูก็เลยเสีย <laughs> หนูก็เสียใจละค่ะ ก็อยากจะบอกแม่นะคะว่า ถ้าเบิ่งความสำเร็จของอีหล่าก่อนเด้อแม่ ความฝันของอีหล่าที่แม่ตั้งใจซัพพอร์ตหนูทุกอย่างเลย หนูสิเฮ็ดให้มันดีที่สุด สิบ่เฮ็ดให้แม่ผิดหวังค่ะ ช่องทางการติดตามนะคะ มี Facebook ค่ะ ของน้องเพลงนะคะ แล้วก็ใน TikTok ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากถึงพ่อๆ แม่ๆ FC เพชรลำเพลินทุกท่านเด้อค่ะ อย่าลืมติดตามอีหล่าน้อยคนนี้เด้อค่ะ ฝากเอ็นดูอีหล่าอีกคนหนึ่งแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ